สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปแนวทางจีนภาคบ่ายนะครับ ประจำวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด เนาะเดี๋ยวฟังวิเคราะห์คร่าวๆครับ จีนเมื่อเช้าก็ต้อง <laughs> เสียดายเหมือนกันนะครับ เสียดายทั้งหนึ่งแต้ม แต้มเดียวแตกสามตัว แต้มเดียวเด้งบนล่าง แล้วก็จับแม่นเด่นก็ไม่เด่นก็ไม่เอาตัว เด่นนะเด่นก็ต้องขออภัยครับ เด่นต้องขออภัยที่ไปจับตัวผิดเนาะ ลุ้นกันต่อบ่ายแล้วกัน ฟังผมไม่ฟังผมคร่าวๆแล้วกันครับบ่ายบ่ายเปิดที่หนึ่งเก้าหนึ่งสามหกครับหนึ่งเก้าหนึ่งสามหก จากสถิติของเอาง่ายตอนเนี้ย เขาเปิด หนึ่ง หนึ่งหกหนึ่งหก สี่รอบผ่านมามีหนึ่งมีแต่หนึ่งกับหกมีแต่หนึ่งกับหก แล้วแล้วแล้วยังไงนะผมจะอธิบายฟังว่า ตอนนี้ใจสองอย่างคิดคิดสองอย่างคือ สิบแต้ม สิบแต้มหรือจะเอาเลขเหลือเลขเหลือเหลือสองกลัวย้อนชุดเช้าครับกลัวย้อนชุดเช้าคือท้ายสองท้ายห้าเหมือนกันแต่ ผมคิดว่าน่าจะปิดปิดตามตัวปิดเช้าคือหกผมว่าน่าจะยังอยู่ครับ แต่ทางนี้ทางนั้นก็ท่านก็ลองพิจารณาดีๆก่อนตามแล้วกันเนาะ เช้าปิดศูนย์เจ็ดหนึ่งห้าหกพี่น้องบ่ายนี้ในสุดหกครับขารูดขาวิ่งจัดหกครับ สองหนึ่งศูนย์หกครับชอบรูดรูดชอบวิ่งวิ่งครับชอบอย่างไรเล่นอย่างนั้นครับแต่สุดท้ายเนาะจะเล่นเล่นเล่นขึ้นอยู่กับท่านนะครับ สามหนึ่ง เก้าหกอย่าไปค้างด้วยกันอ่าอีกใจนึงคือชอบเก้า ชอบเก้าเหมือนกันผมก็ถ้าเก้ามาขอเป็นเก้าหกแล้วกันนะอย่าไปอย่าไปเป็นเก้าอื่นแล้วกันขอเก้าหกถ้าเก้าหนึ่งมาตามตัว ตัวเปิดตัวเปิดเหมือนเก้าหนึ่งสามหกอ่ะ แปดหนึ่งสี่หกสิบแต้ม อ่า เอานี่เนี่ยเอาชุดนี้เนี่ย <laughs> แล้วก็ร้อยมัดหนึ่งครับร้อยมัดหนึ่ง เนาะ สามหุ้นเช้าเด่นจีนคือยังไม่มาตัวเน้นที่เน้นไม่มาสองเจ็ดเจ็ดสองดันมาเจ็ดสองไม่มานะครับเมื่อเช้าเนี้ย จับเจ็ดสองห้าห้ามาเจ็ดหนึ่งห้าหกแต้มเดียวบนล่างมีศูนย์เจ็ดศูนย์ไอ้ศูนย์เจ็ดเออเจ็ดศูนย์ศูนย์มาเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่ง ขอบ่ายแล้วกันเนาะขอบ่ายแล้วกัน <laughs> ครับได้ประมาณนี้สำหรับจีนภาคบ่ายครับจีนจะค้างที่ สิบ สามนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีครับและดีดที่ สิบสี่นาฬิกาตรงเนาะก็ขอให้ไปดีเลยแล้วกันอย่าไปค้างแล้วกันครับ เมื่อวันศุกร์ที่แล้วน่าจะมาค้างนะผมจำไม่ผิด นะครับยังไงขอให้ไปค้าไอ้ไปดีดจบเลยขอให้เด้งบนล่างแล้วกันครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีห่างเสียงบ่ายครับสวัสดีครับ